อ่ามาแล้วครับ มาแล้วครับ อ่ารถจะออกแล้วครับ ได้ยินเสียงอย่างนี้ก็ชัวร์ครับ ออกแน่ๆ อ่าไปแล้วครับ โชคดีนะครับกับกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับ นี่โหมีขบวน ใช่ ใช่ เอส อาร์ ที เหมือนกัน ใช่ครับ เนี่ยครับ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์อ่า แล้วก็รถเข้าตรงนู้นนะครับ อ่า เนี่ยครับ กำลังลอดเข้าอุโมงค์ขุนตานครับ โชคดีครับ โชคดีเนอะ ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยเนอะ เนี่ยครับ รถลอดอุโมงค์นะครับ โอ้โห เข้าอุโมงค์แล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมปิ๊กเชียงใหม่ก่อนนะ อืม โอเคครับ เนี่ยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับ